ไปดูหน้างานวัดพื้นที่งาน เพราะว่าจะมีงานแบบว่า built in อ่า
แต่แล้วอ่ะ
นี่นะคะเจ้าของบ้านนะคะ
ห้องหนูเหมือนใช้เศษนิดเดียวเอง
นี่เธอเท่าไหร่นะตอนนี้เอาพูดกันตรงๆเลยอะเอาแบบตรงๆเลยอะกี่หลัก
กี่หลัก
ว้าว
จ้ะเสร็จแล้ว
ฮะ
เขาอีกมาเสร็จ
นี่แต่งตัวเหรอ โอ้ยจริงอะ
นอน นอนสระว่ายน้ำ
ว้าว โอ้โห
กูเขียนที่ตัวโห
เฮ้ย วันนี้นะคะภารกิจของเรานะคะ ก็จะมีออกออกอะไรหน้างานปะวะเอออะไรอย่างงี้วันนี้คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงาน ทุกคนก็อาจจะได้หยุดวันนี้นะจ๊ะแต่อีจ๊ะก็คือไม่หยุดจ้า อย่างแรกเลยเราก็จะไปทำธุระก่อนนะคะ อย่างที่สองไปไหนรู้ป้าสาว ไปดูหน้างานวัดพื้นที่งาน เพราะว่าจะมีงานแบบว่า built in อ่า ไปค่ะดูบรรยากาศกัน ลมจะจับนี่ตกจะขึ้น เธอตอนนี้นะจ๊ะฉันก็เสร็จภารกิจที่แบบว่ามาทำธุระแล้วเนาะเราจะไปต่อกันที่หน้างานที่จ๊ะบอกเมื่อเช้านี้ตามไปเลยค่ะ ไปดูว่าบ้านใครขาสาว โอ้โหอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าบ้าน บ้าน นี่นะคะเจ้าของบ้านนะคะ
ห้องหนูเหมือนใช้เศษนิดเดียวเอง
นี่เธอ อันนี้บ้านบ้านสร้างมากี่ปีแล้วพี่
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ค่ะ
เท่าไหร่แล้วตอนนี้เอาพูดกันตรงๆเลยอะเอาแบบตรงๆเลยอะกี่หลัก
กี่หลัก
แปด แปดแน่
พูดดีเออ เออแปด
แปดหลักทุกคน
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
แปดหลักแต่ไม่ใช่แบบสิบล้านอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่สนศักดิ์ศรีพี่ฉันอยู่แล้วบอกเลยบอกเลยอันนี้จริงๆนะ
ขาดเหลือเดี๋ยวโทรไปได้ใช่ไหม
มาเลยบล็อกเบอร์ไปแล้วบล็อกไปแล้ว อันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านพี่ส้มนะคะโอ้ฉันตกใจมากมันไม่ได้บ้านนะเอาจริงมัน
บ้านชั้นเดียว
ไม่มันไม่ได้บ้านตรงเนี้ย
เล็กนิดเดียว
มันไม่ได้บ้านแล้วก็ติดถนนใหญ่อะเอาดีๆถ้าไม่ใช่เศรษฐี
โอ้โหติดถนนใหญ่พูดเต็มปากเต็มคำถนนในซอยค่ะ ถนนใหญ่
ใหญ่นะเนี้ย
ใช่
ใหญ่ยังใหญ่แล้ว
ที่เราสุลต่านบ้านถนนใหญ่หลังขนาดนี้
โหบ้านหลังใหญ่มากแล้วเขามีโซนสระว่ายน้ำด้วยนะแต่สระว่ายน้ำยังนะพี่
ข้างหลัง
หรอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ว้าว
จ้ะเสร็จแล้ว
เขาบอกว่า จองไว้เลยจองไว้เลยขึ้นมาใหม่ต้องมานะ
มา
แต่บ้านอย่างนี้แหละยังไม่รู้เลยบ้านไหนก็เมื่อไหร่แหละ เศรษฐี ที่ปทุมธานีไม่ใช่ใคร
นี่ล่าสุดเดี๋ยวเขามาตีตีเอ่อจัดสวนให้เจ็ดล้าน
ห้องนี้
ใช่
หนึ่ง
มีแผงทีวีอยู่ป่ะ
กูเลยบอกเอ๊ะเขาคิดว่ากู
มีโล่งเหมือนเดิม
ทำธุรกิจสีเทาวะ
จากสวนเจ็ดล้านหนึ่ง
กูจะเอาจากไหนมาว่าเจ็ดล้านหนึ่งเนี่ยบอกเบรกไว้ก่อนนะยังไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาเดี๋ยวรอแป๊บนึง
นี่จ้ะ เน็ตไอดอลสาวท่านหนึ่ง
สวัสดีค่ะเจอกันเทอร่าค่ะ
เน็ตไอดอลสาวเอ้ยอย่าบอกแม่นะ
อย่าบอกแม่นะ
วลีเด็ดอย่าบอกแม่นะ
อย่าบอกแม่นะ
อย่าไปบอกอะไรละแม่ก็ไปร้านเดียวกัน
อ๋อ แต่กูนะ
อันนี้อันนี้นางสาวนี่นี่นี่คนสวยเดี๋ยวไปเรียนอังกฤษแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปแล้วใช่
ลาก่อนประเทศไทย
เลิศ อุ้ย อยากมีวาสนามีบ้านแบบนี้วะทำไงวะ ซื้อที่ข้าง
แม่สอนไอ้หนา
สระว่ายน้ำที่สวยนะสระว่ายน้ำ
ตี้ไง
มีไหมอยากมีหลัง ไม่แล้ว แต่หลังใหญ่มากพี่อันนี้อันนี้อะไร
เนี่ย
ออสโมเสส
ฮะ
ออสโมเสส
นี่แต่งตัวเหรอ
เออ หน่อยเดียว
นี่นี่แต่งตัวเหรอ
กูก็จะมาโชว์ให้ลูกกูมันยิ่งว่าอยู่ห้องแม่ใหญ่เกิน
เฮ้ยคุณเอาพูดตรงตรงนี้คือ walk in closet คือแบบว่าโซนแต่งตัวเขานี่เอาจริงนะใหญ่กว่าร้านขายเสื้อผ้าอีกนะตรงเนี้ยใหญ่กว่าช็อปอะที่มาแค่เนี้ยแล้วอย่างว่าเนี่ยเจ้าของบ้านน่ะแล้วอย่างนี้แหละเข้ามาปุ๊บเป็นห้องนอนห้องนอนห้องนอนนิดนึง โอ้ยจริงอ่ะ
ห้องนอน ห้องนอนมีสระว่ายน้ำนิด
ว้าย พี่สาวว่ายน้ำพี่สาวว่ายน้ำและถ้าเขาอยู่ตรงเนี้ยและเพื่อนกินเหล้าอยู่ตรงสระว่ายน้ำเขาไม่ได้นอนนะ
ใช่โอ้ต้องปีนออกทางเนี้ย
โอ้แล้วเพื่อนเพื่อนแต่ละคนน่ะเอาดีๆเป็นไงนะเพื่อน
หัวลาน้ำทั้งนั้นหัวลาน้ำทั้งนั้น รวมทั้งมึงด้วยขนาดขนาดมึงไม่กินเหล้าอ่ะนั่งตีสามกว่ากับตีสี่นะ
เออวันนั้นไปบ้านเขาเมานิดนึงก็บอกพี่หนูไม่กินนะเพราะว่ากินมาสามปีแล้วอะไม่ไหวแล้วเดี๋ยววันนี้ว่างอยากไปหาไปคุยด้วยไม่ได้กินนะนั่งอยู่ประมาณเกือบตีสี่
เกือบตีสี่ทุกคนงงมากเอออาจารย์มันดื่มแล้วมันไม่ได้ดื่มเลยมันนั่งกินหมูสะเต๊ะ
เออหมูสะเต๊ะร้านพี่อยู่ที่สมุทรสาคร
ไอเบล ไอเบลไอเบล
ชื่อร้านอะไรพี่
ยาย
เฮียไฮ
อืม
อ่ะใครที่อยากกินหมูสะเต๊ะนะคะราคาแค่
หมูสะเต๊ะ ไม้ละห้าบาท
ไม้ละห้าบาท
หน้าวัดบ้านแหลม
เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นร้านหมูสะเต๊ะไว้ให้เพราะว่าเป็นหมูสะเต๊ะที่โคตรอร่อยมากแล้วก็ถูกด้วยไม้ละห้าบาทเอาไปย่างกันเองเลยก็ได้เออสั่งออนไลน์ได้
แม่จ๋า
แม่เนี่ยเขาแค่เนี้ยเขาเขาเป็นคนหาตังค์ด้วยไงแล้วห้องเขาเล็กแค่เนี้ยแค่เนี้ยหนูรู้สึกไง
ก็ ทาวน์เฮาส์หลังหนึ่งอ่ะ
เออ
ใช่
จริงแล้วห้องเราเป็นไง
เหมือนแบบ
มันย่อเนาะ
อยู่คอนโดอ่ะแล้วนี่อยู่ทาวน์เฮาส์ห้องน้ำเขานี่คือ
เออ เอาไปดูห้องน้ำเหรอ
คอนโด ยี่สิบสี่ตารางนิ้วเลย
กันแน่กันแหน่
โอ้
กูเกลียดที่ตัวโหด
เฮ้ย โอ้โห ห้องน้ำใหญ่ไหมลูกอันนี้ใหญ่ไหมห้องน้ำเนี่ยใหญ่ไหมนี่เด็กน้อยใหญ่ไหมลูกห้องน้ำใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อย่า
ใหญ
เนี่ย
่
เมื่อกี้เมื่อกี้ถึงขนาดเข้ามาถอดรองเท้านะ
ถอดรองเท้าเลยเหรอ
ถอดรองเท้าหน้าบ้านไม่กล้าใส่เข้ากลัวนึกเป็นวังไง
มารยาทดี แต่ขยันพี่ขยันมากไม่นอนเลยแดกเราทั้งวันไม่นอน
แม่บอกว่าเดี๋ยวจะติดรถไฟฟ้าไว้ในบ้านเพราะว่าตอนที่เดินออกจากตัวบ้านไปหน้ารั้วมันไกลเท้าก็เลยต้องเอารถไฟฟ้า
นั่งอยู่ด้วยกันนะมึงกับเพื่อนมึง
ดูดิเปิดจะเดินออกมาจากชั้นเดียวอะสบาย
คนนี้ก็มีคนนี้ยังมีหน่อยนะ
ชั้นเดียวห้าร้อยนี่คือใหญ่มากนะคุณจ๊ะ
ใหญ่มาก
ชั้นเดียวห้าร้อยนี่ใหญ่มากๆเลย
มันใหญ่มากนี่เกี่ยวนอนพี่
นี่คุณจ๊ะอันนี้ห้องห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ของน้อง
อ่า
อันนี้แนวแนวแนวเท่จะเข้าไปโอ้โหงานของเขาเลย
โอ้โห อันนี้เปิดออกได้แล้วเราเปิดไปสระว่ายน้ำเหรอพี่
ไม่ได้ไม่เอา ฮวงจุ้ยมันไม่ได้
อ๋อ
ฮวงจุ้ยไม่ได้ก็เลยไม่เปิดสังเกต
อาจารย์ส้มใช่ไหมไม่ใช่อาจารย์ไหนเลยแล้วก็ประตู
ฝึกมือมายานยาวไกลแล้ว
วันนั้นน่ะอีวันที่จ้าไปบ้านเขาน่ะจะเล่าให้ฟังกูนั่งยันตีสี่โดยที่จ้าไม่ได้ดื่มเลยแต่เขาเริ่มแล้วสักพักหนึ่งบอกอย่างนี้เลยไหนเอาลายมือมาให้พี่ดูสินี่ ดูลายมือได้นะจ๊ะบุญบ้าเขาศึกษามาแล้วนะอันนี้เรื่องจริงนะแล้วเขาอ่ะคือพี่พี่ส้มเป็นคนที่มูแบบไม่ได้มูแบบงมงายหรือมูแบบไม่มีสติเพราะว่าจริงๆแล้วเขาพึ่งตัวเองมากกว่า
นอกจากลายมือแล้วดูลายตีนด้วยจะได้ไหมดูลายตีนด้วย
เขาดูลายตีนด้วยเออวันนั้นดูลายตีนเออ
เออตีนด้วย
เอาตีนมาให้พี่ดูสิกูนึกในใจเขาถึงไหนแล้วตอนนี้มาแล้วองค์พ่อมาแล้ว
ดูหมดเพราะบ้านตัวเองไงก็เลยต้องเก็บรายละเอียดว่าอันไหนได้ไม่ได้อะไรเงี้ย ทางทิศทางเดียวกันยูจะเอาแบบ loft เอาแบบที่ modern
มันไม่หรอมัน modern นะทำไม
มันไม่ modern
modern มันจะโค้งไม่ได้
มันไม่มาในทิศทางเดียวกันไง
ไม่มีใครทำใช่ปะหยกทำ สวยนี่แหละมันเป็นร่มอย่างนี้แหละ
<laughs> ทำรูปไม่เสียเงิน
พี่หยกคะดูของ
รูปไม่
ประตู
ทำรูปไม่เสียหาย
แต่ระดับพี่ส้มแล้วอย่าทำแต่ลูกเอามาแบบของจริงสองอย่างเลือก
ถ้าไม่ได้ก็เอาทิ้งไปอันนึงอันนึงแค่ถูก
เอ้ยเอาไปสี่เส้น ตอนนี้นะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะคุณขาก็พาไปดูการทำงานของจ๊ะในหนึ่งวันเนาะว่าเออก่อนจะไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างก็คือวิ่งไปดูหน้างานบ้านลูกค้าอย่างเมื่อกี้นี้เราไปบ้านพี่ส้มกันมานะคะเป็นในส่วนของการ built in เดี๋ยวเรามาดูแบบบ้านพี่ส้มในตอนต่อไปกันแล้วกันเนาะวันนี้ประมาณนี้ฝากกดแชร์กด subscribe กดไลค์ช่องอีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังจะเก็บบรรยากาศมาฝากกันเยอะๆนะใครที่สนใจสร้างบ้าน renovate บ้านต่อเติมบ้านหรือว่า built-in บ้านสามารถติดต่อมาได้ที่จะสร้างบ้านทักไลน์แอดที่ แอท เจ เอ บี เอ เอ็น หก เก้า นะคะ